สวัสดีครับพบกับติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จครับกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.ครับวันนี้มาในรายวิชานะครับสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับกับผมอาจารย์ภาณุพล โสมูลครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ข้อนี้ครับยังอยู่กับหน้าที่พลเมืองนะครับของสังคมม.6 นะครับเดี๋ยวไปดูโจทย์กันเลยนะครับ นายเอกครับไปร่วมงานมงคลสมรสกับคุณพ่อและคุณแม่นะครับเมื่อนายเอกเข้าไปในสถานที่จัดงานนะครับคุณพ่อและคุณแม่ของนายเอกก็แนะนำให้รู้จักป้าโบนะฮะซึ่งเป็นแม่ของเจ้าสาวแต่นายเอกนั่งเฉยฮะไม่ยกมือไหว้ป้าโบ นายเอกเป็นเด็กอินดี้นะครับ สถานการณ์ข้างต้นนะครับพฤติกรรมของนายเอกมีลักษณะสอดคล้องกับบรรทัดฐานทางสังคมของบุคคลใดมากที่สุด เริ่มอย่างนี้ก่อน โจทย์ถามว่าเรามีเด็กคนหนึ่งฮะชื่อเอกฮะ ไปกับพ่อกับแม่แล้วแม่บอกให้ไหว้ป้าป้าแล้วก็ไม่ไหว้ไม่สนใจเนาะก็บอกว่าเป็นใครไม่รู้จักไม่ไหว้เว้ยอะไรเงี้ยทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ฮะโจทย์ก็ถามว่ามันสอดคล้องกับบรรทัดฐานสังคมของบุคคลใดมากที่สุดใช่ไหมแล้วเราก็ต้องมาดูที่คำว่าสิ่งที่โจทย์เขาถามก่อนคือบรรทัดฐานทางสังคมนะครับ โอเคบรรทัดฐานทางสังคมเนี่ยมันคือสิ่งที่สังคมเนี่ยนะครับมันสร้างเป็นกรอบมาตรฐานเนาะให้ประชากรหรือว่าสมาชิกในสังคมเนี่ยได้ปฏิบัติตามนะครับโดยส่วนใหญ่บรรทัดฐานสังคมเนี่ยก็จะมีอยู่3ประการด้วยกัน นะครับ ก็คือ 1 วิถีประชา วิถีประชาคือสิ่งที่คนในสังคมนิยมประพฤติปฏิบัตินะครับเป็นกิจจลักษณะอยู่แล้วนะครับทีนี้วิถีประชาถ้าเกิดเราถ้านักเรียนกลัวจะจำลำบากก็เอาเป็นว่าวิถีประชาคือมารยาทก็ได้ครับ ประมาณนี้เนาะ อันที่2ครับอันนี้ ก็จะเป็นอันที่หนักขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับมันก็คืออันที่2ครับคือจารีตครับ จารีตเนี่ยนะครับก็จะเป็นกติกาของสังคมที่ถูกกำหนดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับโดยจารีตเนี่ยจะอิงกับศาสนาครับ ฉะนั้นตัวของจารีตก็จะเป็นหลักธรรมหลักปฏิบัติที่สอดคล้องกับหลักศาสนานะครับและ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ นะครับ เป็นอะไรดีครับกฎหมายครับ อันนี้กฎหมายเราไม่ต้องบอกแล้วเนาะว่ามันคืออะไรใช่ไหมมันก็คือกฎเกณฑ์ของสังคมนะครับที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนาะแล้วก็เป็นทางการนะครับท่านั้นเราจะเห็นว่าในวิถีประชากับจารีตเนี่ยนะครับก็จะเป็นหลักปฏิบัติที่ไม่มีการ ลงโทษอย่างเป็นทางการเนาะใช่ไหมฉะนั้นมันก็จะเจอแบบติฉินนินทา ซุบซิบบอยคอตได้นะครับหรือว่าไม่เล่นด้วยอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเป็นศาสนาก็อาจจะมีหนักข้อถึงประชาทัณฑ์เนาะใช่ไหมครับแต่ตัวกฎหมายเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าเกิดเราผิดอะไรก็ตามที่บัญญัติไว้ในกฎหมายเนี่ยอันนี้เรามีปัญหาแน่นอนเพราะว่ามันระบุโทษไว้อย่างเป็นทางการและชัดเจนที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรากลับไปดูโจทย์ครับถ้าสมมติว่าเราไปกับพ่อแม่แล้วแม่บอกให้เราไหว้ป้าเราไม่ไหว้ป้าครับเราเฉยครับป้าจะด่าว่าเราเป็นคนยังไงฮะป้าจะต่อว่าเราเป็นคนยังไงฮะ เป็นคนไม่มีมารยาทใช่ไหมครับฉะนั้นคำตอบก็น่าจะเป็นอะไรครับวิถีประชา ทีนี้เราก็ไปเช็คว่าข้อไหนที่เป็นวิถีประชาเหมือนกัน ดีไหมฮะเป็นมารยาทเหมือนกันเริ่มครับ น้ำขับมอเตอร์ไซค์บนทางเท้าเพราะรีบไปทำงานนะครับ ต่อนะครับเจ๋งให้ทิปพนักงานร้านอาหารครับเนื่องจากได้รับบริการที่ดีนะครับซีนับถือศาสนาคริสต์ครับแต่ไม่ไปโบสถ์วันอาทิตย์เพราะติดเรียนภาษาอังกฤษนะครับ แรมแต่งกายด้วยเสื้อสีชมพูไปงานศพของเพื่อนสนิทนะครับเพราะเป็นสีเสื้อที่ผู้เสียชีวิตชอบมากนะฮะ5แคทจดทะเบียนสมรสกับบาสนะครับซึ่งภายหลังทราบว่าบาสเป็นน้าชายสืบสายโลหิตเดียวกันอ่ะเราไล่ครับมี3ตัวเนาะน้ำขับมอเตอร์ไซค์บนทางเท้านี่น่าจะเป็นอะไรครับอ่ะผิดกฎหมายใช่ไหมฮะอันนั้นเป็นกฎหมายเลยนะครับ เจ๋งที่พนักงานร้านอาหารการให้ทิปเป็นกฎหมายไหมครับไม่เป็นผิดศีลไหมฮะไม่ผิดนะครับฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นจารีต ซีนับถือศาสนาคริสต์แต่ไม่ได้ไปโบสถ์แสดงว่าขัดกับหลักอะไรครับศาสนาเนาะอันนี้ก็จารีตนะครับ แรมแต่งกายด้วยเสื้อสีชมพูไปงานศพเพื่อนสนิทนะครับอันนี้ เป็นไงฮะผิดกฎหมายไหมใส่สีชมพูไปงานศพตำรวจไม่จับนะ บาปไหมไม่บาปนะฮะแต่ว่าควรไหมไม่ควรนะฮะอันนี้เป็นอะไรครับวิถีประชานะครับวิถีประชา อ๋อโทษทีข้อ2นะครับต้องเป็นวิถีประชาเนาะโอเค วิถีประชานะครับไม่ได้เป็นกฎหมายโทษทีเอาใหม่นะครับข้อ5ครับ <coughs> แคทจดทะเบียนสมรสกับบาสอันนี้ถ้าเป็นจดทะเบียนสมรสเนี่ยอันนี้ต้องเป็นเรื่องของอะไรครับเป็นกฎหมายละ นะครับ ทีนี้จากที่เห็นทั้งหมดคำตอบที่น่าจะเป็นคำตอบที่ตอบได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นข้อ2การให้ทิปกับชุดสีชมพูในข้อ4ใช่ไหมครับคำตอบน่าจะตอบข้อไหนครับ คำตอบนะครับก็คือตอบข้อ4ครับเพราะอะไรล่ะครับเพราะเอาเข้าจริงนะครับ วิถีประชาเนี่ยนะครับควรจะเป็นวิถีประชาที่สังคมนั้นเนี่ยทำเป็นปกติวิถีเนาะแต่การให้ทิปพนักงานบริการเนี่ยหรือบริกรเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เป็น อาจจะเป็นวิถีประชาในสังคมอื่นเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นสังคมไทยก็อาจจะไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นแต่การใส่เสื้อสีชมพูหรือว่าไม่ได้ไว้ทุกข์ไปในงานศพเนี่ยนะครับอันเนี้ย ผิดวิถีประชาแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะถูกเรียกได้ว่าไม่มีมารยาทแน่ๆนะครับคำตอบข้อนี้จึงตอบข้อ4ครับ ลองไปดูดีๆนะครับเรื่องของบรรทัดฐานทางสังคมนะครับก็เป็นเรื่องที่ออกข้อสอบบ่อยครั้งนะครับกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้อหน้าจะเป็นข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ